แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้ข้าวนะคะ เช็คที่นี่ ธกส.ลานกระบือกางแผนจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวให้ชาวนานะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ธกส.ลานกระบือวางแผนจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรในจังหวัดกำแพงเพชร โอนวันไหนและชาวนาต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ที่นี่มีรายละเอียดมาแจ้งนะคะ จากกรณีที่คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว จากกรณีที่คณะอนุกรรมการกำกับและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบ รอบที่หนึ่ง ลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสาม ความคืบหน้าล่าสุดสำนักงานเกษตรอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรได้ชี้แจงว่า ธกส.ได้วางแผนการจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ของอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรดังรายละเอียดดังนี้นะคะ ตำบลจันทิมาวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ตำบลช่องลมวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ตำบลโนนพลวงวันที่ สิบเก้า วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ตำบลบึงทับแรดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ตำบลประชาสุขสันต์วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ตำบลลานกระบือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ตำบลหนองหลวงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อย่างไรก็ตาม ธกส.สาขาลานกระบือได้ขอความร่วมมือลูกค้าที่จะมาใช้บริการในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ หนึ่ง ลูกค้าที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคารได้ตลอดเวลา สอง ลูกค้าที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม และมีความประสงค์จะถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์ของธนาคาร ให้มาถอนเงินตามแผนการจ่ายเงินที่กำที่กำหนดเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด สาม เกษตรกรที่ได้รับเงินงวดที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง จะเป็นผู้ที่มีวันเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ที่ระบุวันเก็บเกี่ยวจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน หกสาม สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ถึงวันเก็บเกี่ยวจะมีรอบการโอนครั้งต่อไป และ สี่ ขอความร่วมมือลูกค้าเนื่องจากยังคงมีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทางธนาคารจึงขอความร่วมมือกรณีเกษตรกรลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน สามารถถอนเงินหรือตรวจสอบยอดภายหลังแผนการจ่ายได้ตลอดในสัปดาห์ถัดไป ทั้งนี้ธนาคารอาจจะขอกำหนดจำนวนลูกค้าที่เข้าใช้บริการตามความเหมาะสมในแต่ละวันทำการ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและประชาสัมพันธ์โดยทั่วกัน ประชาสัมพันธ์ ธกสสาขาลานกระบือ อัปเดตล่าสุดนะคะ